ขออนุญาตเบิ้ลจักสามบ่วงก่อน คุย บีบข้าวเหนียวให้มันเป็นโตงลงเลยว่าต่อไป บายบาย สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมาเด้อครับกินข้าวเช้านำกันตอนเที่ยงแต่ว่าต่อไป
บ่กล้ามีแฟนนำบ้านเขา ดอก เพราะยังถูกหลอกด้วยความจนทนสู้ลำพัง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับต้มปลาครับพี่น้อง ต้มปลา ต้มปลานิล
บ่กล้ากระดอก
ใส่ผักขะแยง
พาใครมาเดินร่วมทาง
คือต้มผักขะแยงใส่ปลานิลนั่นล่ะ
แค่ตัวเองยังอดบางครั้ง
ขออนุญาตซิมเบิ่งซะก่อนจักคำ ต้องใส่มนต์ก่อนเลยครับ
ทนเหงา
คันบ่ใส่มนต์กินบ่ได้
เอาก่อนเด้อใจ
มันฮ้อน
ร้านข้าวมันไก่ปากซอยเจ้าเก่า ขอเส้นจนเข้า
โอ้โห จั่งซี้เลย
ห้องมาดาเฝ้าหามา
อย่างแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆ
จ่าย ชีวิตจนจนของผู้บ่าวบ้านบ้านสำบายไผสิกล้ามาสิงตาใส
สูตรผู้บ่าวเคสิเอาอันนี้ก่อน นี่ ตักเนื้อปลาใส่แจ่ว
ยิ้มให้ผู้ใดเพิ่นกะลับตาสั่ง
แล้วก็จ้ำบาด บ่จ้ำดอกคุย
จิบเบียร์บางๆนั่งชิวๆมือเงินเดือนออกสองปองร้อยของบ่าวบ้านนอก
บีบข้าวเหนียวให้มันเป็นโตงลงเลยว่าต่อไป บายบาย
เหลือจากนั้นส่งบ้านทุกครั้ง
บ่ติดจ้ำ
เปิดโฟนฟังเพลงตะเวนแยงตาเบาๆเติมหวัง
บ่ได้ว่าเนื้อปลาว่าต่อไป
บ่กล้าไปเอื้อมใส่ไผดอกนางอ้ายฮู้ตัวดีบ่มีไผแล
สดเอาเลย แจ่วพริกป่น
สงสัยสายแน่นอ้ายบ่ทันปง
ใส่บักนาวชื่นสมลงไปนี่ สด
ฟ้ายังบ่ส่งให้คนห
เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
ักลงมาเทคแค
ข้าวก็ฮ้อนต้มปลาก็ฮ้อีน
ช วิตลำพัง
แจ่วก็เผ็ดให้ว่าต่อไป
ที่ขาดคนข้างๆดูแล แต่อย่างน้อยยังมีฮักแท้ จากพ่อแม่ที่รออยู่บ้า
มีแห้งคอขนาดพี่น้อง
น
ขออนุญาตเบิ้ลจักสามบ่วงก่อน มีแห้งครับ ดวกคอให้ว่าต่อไป พี่น้องพากันไปยังกินข้าวเช้าเนาะ บักแตง ตักเนื้อปลาลงไป ตักเนื้อปลาไว้ใส่แจ่ว นี่พี่น้องเห็นบ่เนื้อปลา คุยได้บาด มันจะเป็นฟีลแบบว่าคล้ายๆ ป่นปลาใช่ไหมพี่น้อง แต่ว่าก็มันแซ่บคนละอย่างว่าต่อไป ผักขะแยง ต้มจนเปื่อย มา อีกจักคำก่อน คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวว่าต่อไป บ่าวเคกินเพื่อเด้อคำนี้เด้อ คำใหญ่ๆ เลย บีบให้มันเป็นโต่งโล่งอยู่กลางนะพี่น้อง เฮาก็สิทำการส่วนเอาเนื้อปลาเลยเด้ เนี่ย คุยเอา ยัด ครับ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับ คลิปหน้าคลิปในพบพ้อกันใหม่กับผู้บ่าวเค คลิปนี้ไปนี้ไปแล้ว สำบายดี สวัสดีครับ